สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ บ้านเรือนไทย ธงชัยประสงค์สันติ ชีวิตสุดเรียบง่ายหลังลาช่องเจ็ด เปิดทำเนียบคู่รักของคนในวงการบันเทิงที่น่าจะเป็นตัวอย่างแน่นอนว่าต้องมีคู่ของผู้จัดละครพ่วงตำแหน่งด้วย ผู้กำกับฝีมือดีธงชัยประสงค์สันติ กับเอ๋มณีรัตน์ คู่นี้รักและดูแลกันมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว พี่ธงและพี่เก๋มีทายาทด้วยกัน สามคนลูกชายคนโตดูเหมือนกำลังเจริญรอยตามเท้าพ่อกับการทำงานเบื้องหลังกองถ่าย ส่วนลูกสาวสองคนคอยเป็นกำลังใจให้กับพ่อกับแม่ให้หายเหนื่อยจากการทำงาน ด้านการทำงานทั้งคู่ช่วยกันดูแลค่ายละครคุณภาพอย่างพอดีคำ เป็นคู่ชีวิตที่ดูแลซึ่งกันและกันอย่างดีค่ะ ตอนรับเข้าสู่ช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นผู้กำกับมา สิบห้า ปี ต้องย้ายบ้านปรับตัวเยอะไหมมาอยู่ช่องวันก็ต้องปรับ แต่พี่บอย พี่ป้อนบอกว่าอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เราก็รักษาไว้ เอกลักษณ์พอดีคำจะผสมวัฒนธรรม โดยมากจะเป็นละครพล็อตขึ้นมา เป็นละครที่เราหยิบเหตุการณ์ปัจจุบันมาเล่า ก่อนที่พี่จะย้ายมาอยู่บ้านใหม่ หยุดพักงานเกือบหนึ่งปี มีผลกระทบเยอะไหม ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่ามันสบายนะ แต่เราทำใจแล้วเตรียมใจได้ ในชีวิตไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลย พอพี่ธงย้ายมาอยู่ช่องวันพอมาช่องวันเหมือนวางฐานให้ลูกชายมาดูแลบริหารงานเต็มตัวจริงหรือไม่ จริงครับ เราต้องยอมรับว่าวันหนึ่งเราต้องชราลงทั้งร่างกายและความคิด สิ่งที่เราเห็นก็คือความไม่ประมาทที่จะบอกลูก เพราะเราผ่านมาเยอะแล้ว แต่สิ่งที่เขามีคือกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีไอเดีย มีความคิดที่ร่วมสมัย เผอิญช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ทีวีมันผ่านไปเยอะผมถือว่าผมโชคดีมากที่ดันลูกชาย แล้วลูกชายเขาจบฟิล์ม ตอนนี้พี่ธงเปิดบริษัททำภาพยนตร์ให้กับลูกชาย ใช่ครับ Buffalo Film ชอบควายครับ ที่บ้านเลี้ยงควายอยู่ห้าตัว อย่างนี้พูดได้เต็มปากไหมว่าเราเป็นป่าดันดันลูกเข้าวงการภาพยนตร์เต็มตัว จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก ของผมได้มาด้วยการพิสูจน์ตัวเอง ลองให้มันทำซิ ผมก็แบบเดียวกันกับเขาเลย คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองภรรยาบอกว่าทำไมไม่เข้าไปกอง ผมเข้าไปกองแต่กองลูกไม่เข้าไป ผมอยากให้เขาเจอคำถามแรก เขาขอย้อนชีวิตของพี่ธงไปสมัยเริ่มเข้าวงการ งานนี้ทำเอาผู้กำกับคนเก่งถึงกับร้องเสียงดัง เพราะถ้าย้อนไปไกลถึงขนาดนั้นเล่าสามวันก็คงไม่จบ แต่พี่ธงก็ใจดีเล่าให้ฟังว่า ชีวิตของพี่ธงนั้นเริ่มต้นจากการเป็นเด็กกิจกรรม ชอบทำกิจกรรม ชอบดูหนัง ชอบวงดนตรีจนเพื่อนๆและคนรอบข้างเห็นแววชอบการแสดงออก ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ